สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามกันนะครับว่าหุ้น OR นั้นเหมาะที่จะเข้าหรือยัง แล้วก็หุ้นขนาดเล็กนั้นน่าสนใจอย่างไรนะครับ มันมีเทคนิคอยู่ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง แต่ก่อนอื่นนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์ของ set กันนะครับ set นะครับ ตอนนี้เช้ายังไม่ได้ปิดตลาดนะครับ แต่ว่าใกล้จะปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บวกอยู่ 12.83 จุดนะครับ โอ้บวกขึ้นไป 14.29 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,448.74 จุดนะครับ ถือว่าสวิงขึ้นมาแรงนะครับ ทำงานได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับนักลงทุนต่างประเทศและนักลงทุนสถาบันภายในพากันซื้อนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นักลงทุนต่างประเทศขายออก แต่ว่าวันนี้น่าจะกลับเข้ามาซื้อนะครับ ราคาก็ดีดขึ้นมานะครับ สำหรับ RMAI ก็บวกอยู่ 5.15 จุดนะครับ อยู่ที่ 432.85 จุดนะครับ ส่วนค่าทองคำนะครับก็ดูเหมือนว่าย่อตัวลงไปนะครับ อยู่ที่ 1,859.48 ออนต่อดอลลาร์นะครับ น้ำมันนะครับก็ขึ้นมานะครับ เบนซินก็บวกขึ้น วันนี้ก็บวกราคาขึ้นมานะครับ Brent spot ก็อยู่ที่ 87.990 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ WTI ก็อยู่ที่ 86.16 บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทก็ยังทรงๆตัวอยู่ที่ 36.41 บาทต่อดอลลาร์นะครับ ส่วนค่าเงินเยนก็ยังคงอ่อนค่าขึ้นมาเป็น 148.87 เยนต่อดอลลาร์นะครับ ทีนี้เราจะเข้าไปดูนะครับ อะไรนะครับ หรือ volume ของนักลงทุนที่นิยมเข้ามาในหุ้นตัวใดมากที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ เรามาเข้าคำถามแรกก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูราคา top five นะครับ ก็คือ ถามว่า OR นั้นเข้าได้หรือยังนะครับ เดี๋ยวไปดู OR กันก่อนนะครับ ตอบคำถามให้กับสมาชิกนะครับ ท่านที่เป็นสมาชิกของ channel ของเราก็ต้องได้รับคำถามคำตอบนะครับ เมื่อถามมาเราก็ต้องตอบให้ทันทีทันใดนะครับ ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษสำหรับท่านที่เป็นสมาชิก ของchannel นี้นะครับ B Cup Stock นะครับ จะต้องรับคำตอบนะครับ จังหวะนี้เขาบอกว่าเข้าได้หรือยังนะครับ ตอนนี้ก็คือว่า ถ้าดูจากจังหวะนี้นะครับ แล้วท่านไปตัดสินใจเอาเองนะครับ เพราะว่า ทางแอดมินนั้นก็ไม่อาจจะบอก ลักษณะได้ แต่ว่าเรา ลักษณะจะเข้าจะออกได้ แต่ว่าท่านต้องพิจารณาจากสิ่งต่างๆ ที่เราจะเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับ ราคายัง ขึ้นมายืนเหนือเส้น Bollinger Band นะครับกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับโดยปกติเราก็จะบอกว่า เข้าได้นะครับ แต่ว่า ให้ท่านพิจารณาด้วยความสุขุมรอบคอบนะครับ แต่โดยปกติเราจะบอกว่าเอาได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ จังหวะของมันนั้นมี parabolic SAR รองรับอยู่ด้านล่าง ราคาก็ปรับขึ้นอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 21 บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 18 บาทนะครับ แล้วก็จังหวะนี้นะครับ MACD ชี้ขึ้นนะครับ ถือว่าเอาได้นะครับ แล้วก็ RSI ก็ชี้ขึ้นเช่นเดียวกัน แต่ว่ายังไม่ถึงจุด 50 ดีนะครับ ถ้า RSI ขึ้นถึง 50 แล้วตัว MACD ขึ้นไปถึงเส้น zero ราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ คือเป็นจังหวะพุ่งที่ราคาจะพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรง แล้วก็สำคัญคือตอนนี้มี volume เข้านะครับ อยู่ที่ 12 ล้าน มี volume ซื้อนะครับ เป็นสีเขียวคือ volume ซื้อซะส่วนใหญ่นะครับ 12.56 million นะครับ แล้วก็ ADX นะครับอยู่สูงกว่าเพื่อนนะครับ อยู่สูงกว่า DA ลบแล้วก็ DA บวก ถือว่าเป็นจังหวะบ่งบอกว่าราคาอนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไปได้ หมายว่า sideway ขึ้นไปได้นะครับ แต่มันยังไม่พุ่งเพราะว่าราคา RSI อยู่ที่ 47 ถ้ามันอยู่ที่ 50 มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ถามว่าเอาได้หรือยัง ถ้า มันกลับมาหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าราคามันขึ้นไปทางด้านนี้แล้วชน linear regression สูงสุด แล้วมัน sideway ออกด้านข้างนะครับ ตรงนี้ต้องอดทนกันหน่อยนะครับ ต้องทนให้มัน sideway ออกด้านข้างนะครับ ไปสักอีกประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์ ให้มันดึงราคา linear regression ให้ sideway ขึ้นไป แบบนี้ถือว่า OR กลับมานะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้ท่านเข้าเก็งกำไรได้เลยนะครับ อันนี้เราจะไม่ได้บอกท่านนะครับว่าให้ท่านเข้าหรือไม่เข้า แต่เราบอกว่า ถ้าท่านจะเข้าเก็งกำไรก็ควรจะเข้าตั้งแต่เนิ่นๆตอนนี้ก็จะทำกำไรให้กับท่าน ลองพิจารณาดูนะครับ ใช้วินิจพิจารณาดูเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมดนะครับ แล้ว ถัดมาอีกคำถามหนึ่งล่าสุดนะครับ เล่นหุ้นขนาดเล็กดีกว่านะครับ มีบางท่าน มีเท่าที่ดูโฆษณาเขาบอกว่าอย่าไปเล่นหุ้นเล็ก เพราะว่าหุ้นเล็กนั้นไม่มันมีราคาเยอะ ปรับไปแป๊บเดียวปรับไป 3-4 ขั้น มันก็เพิ่มขึ้นไป 10-20%แล้วนะครับ แต่ว่า ใน channel ของเราเราจะบอกว่าท่านเล่นหุ้นขนาดเล็กเล่นได้นะครับ แต่ถ้าท่านต้องเล่นคือท่านต้องดูเป็นนะครับ ดูอย่างของเรานะครับ ท่านต้องดู indicator เป็นนะครับ ยกตัวอย่างหุ้น B นะครับ หุ้น B นี้เป็นหุ้นที่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นหุ้นหุ้มทองหรือเปล่ากำลังจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า อันดับแรกเราต้องไปดูที่ F45 ของมันนะครับไม่ว่าเราจะเล่นหุ้นอะไรนะครับ เราอยากจะรู้เราต้องไปดูที่ F45 ผลสรุปผลการดำเนินงานไตรมาสของแต่ละไตรมาสนะครับ อย่างเช่นไตรมาสล่าสุดเท่าไหร่ และไตรมาสในอนาคตคาดการณ์ว่าจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า ถ้ามันจะพุ่งขึ้นไป ราคามันจะสวิงหรือว่าโดดขึ้นไปนะครับ จะโดดขึ้นไปได้นะครับ ต้องดูตรงนี้นะครับ ดู RSI อยู่ที่ 50 หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ RSI อยู่ที่ 52 นะครับ แล้ว MACD อยู่ที่ 0 หรือเปล่า ตอนนี้อยู่ใกล้ๆเส้น zero มันยังไม่พุ่งเพราะว่า MACD ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น zero ถ้าเมื่อไหร่มันอยู่สูงกว่าเส้น zero ราคาจะพุ่งขึ้นไป ดูจากจังหวะนี้นะครับ ราคามันกำลังจะพุ่งขึ้นไป แล้วราคายืนที่ 0.06 นี้มานานแล้วนะครับ sideway มาแล้วนะครับ เริ่มมาถึงจากตรงนี้ถึงตรงนี้นี่ 3 เดือนหรือยังนะครับ ถ้า 3 เดือนก็คือมันจะจบช่วงไตรมาสเขาจะประกาศไตรมาสที่ถัดไปนะครับ สมมติว่าไตรมาสที่ 2 คือระหว่างตรงนี้ถึงตรงนี้คือ 3 เดือน เพราะนั้นแน่นอนมันใกล้จะพุ่งแล้วนะครับ ถ้าไตรมาสที่ 4 ผลประกอบการไตรมาสที่ 4 ออกมา ราคาดี มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ พุ่งอาจจะพุ่งขึ้นไปชนเส้น2รายวัน หรือชะลออยู่ที่เส้น2รายวันคือ 0.10 นะครับ แต่ว่ามันจะพุ่งขึ้นไปตรงนั้นได้ มันจะต้องเปลี่ยนค่า bid กับ offer ก่อนนะครับ ตอนนี้ค่า bid กับ offer ที่ 0.06 เนี่ย มันจะมีแค่ 1 หมายว่ามันจะเปลี่ยนในวันนี้มันจะเปลี่ยนได้แค่ 0.01 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันขึ้นไป 0.07 เมื่อไหร่ ราคามันจะขึ้นไปที่ 0.08 0.7 09 0.10 มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป 3 ขั้นนะครับท่านต้องพิจารณาดูดีๆนะครับเราเล่นหุ้นขนาดเล็กมันต้องดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ให้ข้อคิดข้อเสนอแนะว่า ถ้าท่านเล่นหุ้นเล็ก 1 ต้องมีความอดทน 2 ต้องรู้ว่าอะไรตรงไหนจะบอกว่าราคาจะพุ่ง อย่างเช่น ถ้า RSI อยู่ที่ 50 แล้วก็ MACD อยู่ที่เส้น zero แค่ 2 ตัวนี้ก็อนุญาตให้ราคาพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าราคาจะต้องตัว bid offer นะจะต้องมีเลเวลให้พุ่งขึ้นมากกว่า ไม่ใช่ว่าตอนนี้อยู่ที่สูงแค่ 0.06 นะครับ คือต้องดู bid offer นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู bid offer ต้องดูที่ bid offer ว่าราคามันจะต้องพุ่งได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เรายังไม่เห็นตัวที่แท้จริงของมันนะเราต้องไปดูที่ view quote นะครับ ดู view quote ใน B เห็นไหมครับ bid offer ก็คือจังหวะของการ เห็นไหมครับว่าตรงนี้นะครับ bid offer นี่แหละ ถ้า 0.06 มันก็มีโอกาสจะมาที่ 0.07 เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเพิ่มขึ้นไป สูงสุดมันแค่อยู่ที่ 0.07 แล้วถ้ามาถึง 0.07 มันจะขยับ ไปที่ 0.08 0.09 0.10 ในจังหวะถัดไปนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ จังหวะของมันนะครับ ก็แค่รอจังหวะการประกาศผลการดำเนินงานนะครับ เราหาผลการประกาศผลการดำเนินงาน หรือดูแนวโน้มว่ามันจะมี การทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ดูผลการประกอบผลการดำเนินงานอันนี้แค่ไตรมาสที่2นะครับ ถ้าไตรมาสที่ 2 บวกนะครับ แน่นอนว่าราคาไตรมาสที่ 3 ย่อมบวก เมื่อไตรมาสที่ 3 บวกราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ใกล้จะพุ่งแล้วนะครับ รอแค่ MACD ขึ้นไปแตะเส้น zero นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็รอแค่นั้นเอง ท่านก็รอดูจังหวะว่ามันจะพุ่งขึ้นไปอย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบหรือเปล่า อันนี้คือ เทคนิคที่เรา จะต้องใช้ในการเล่นหุ้นขนาดเล็กนะครับ ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับท่านจะเชื่อหรือชอบหรือไม่ชอบ ต้องพิจารณาดูchannel นี้ให้ดีนะครับ ว่าเราสิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้น เป็นเรื่องอิงความจริง หรือเป็นเรื่องอิงความเพ้อฝันนะครับ วันนี้กลับมากับความจริงนะครับ volume นะครับของ SIRI กับ XPG นะครับ SIRI กับ XPG ทำไมเขามีความเกี่ยวข้องกันยังไง ก็ SIRI ก็ถือหุ้นของ XPG XPG ก็ กำลังจะเดินงาน ดิจิตอลนะครับ ข่าวของวันนี้ก็ออกมาอย่างสวยงามนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าถ้าเราทำดิจิตอลได้เราจะเป็นเจ้าแรกของโลกให้โลกอื่นๆได้ตามตาม นะถ้าเกิดว่าเราทำประสบความสำเร็จของดิจิตอลนั่นเขาว่าอย่างนั้น ราคาของ หุ้นทั้งสองตัวก็เลย ดีดขึ้นมานะครับใน most active volume นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่กำลังดีดกลับขึ้นมา เราก็ต้องถ้าเราเป็นนักลงทุนเราก็ต้องดูเราก็ ต้องคอยเขาเรียกอะไรนะคอยฉวยโอกาสกำไรตามไปเขาด้วยนะครับ ตามกำไรเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นก่อนอื่นเรามาดูตัวอื่นก่อนนะครับ ไปที่ PRIME นะครับ PRIME หุ้นขนาดเล็กนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไปถึง 0.14 จุดนะครับ ถือว่าพาทะลุทะลวงขึ้นมาเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์ 19 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปดูนะครับว่าPRIME นี่ทำไมถึงพุ่งขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูจังหวะของเขาก็จะเห็นว่า มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ บอกว่าทำผล เป็นการชำระหนี้หุ้นกุ้งหุ้นกู้ ทำได้ตาม step นะครับ แล้วก็3เดือนที่ผ่านมาลบไปตั้งเยอะ 36% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป3 33% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เลยลบ เหลือเพียง 31% นะครับ มี PE 24 เท่านะครับ ไม่มี yield ไม่มีการปันผล แต่ว่ามี EPS 0.02 นะครับกำไรสุทธิต่อหุ้น ถือว่าเป็นโอกาสอันดีให้ราคาบวกขึ้นไป 0.14 นี่แหละครับ คือเสน่ห์ของหุ้นขนาดเล็ก ถ้าเกิดท่านรู้ก็คือว่าถ้าเข้าไปดูนะครับ หุ้นขนาดเล็กนี่ทำไมมันถึงพุ่งขึ้นมาได้นะครับทำไมถึงพุ่งขึ้นมาได้นะครับ จังหวะเราก็ดูนะครับ MACD นะครับ แม้ว่าห่างจากเส้น zero ตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของการพุ่งกลับขึ้นมานะครับ หลาย ๆ ตัวจะ indicator จะไม่ดูดีนะครับ อย่างเช่น ADX นะครับ ตัวนี้อยู่ต่ำกว่า DI บวกนะครับ แต่ทำไมมันถึงพุ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็volume นะครับ เป็น volume สีแดง เป็นเส้นสีแดงแสดงว่าเป็น volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ 413.95 million นะครับ แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าราคามันก็ แต่ว่าแท่งเทียนมันเป็นแท่งเทียนเขียวหนาขึ้นมานะครับ เราก็ต้องมาปิดตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ จังหวะที่ดีคือมันมาปิดช่องที่มันย่อลงไปนะครับ คือเขากระโดดปิดลงไปครับ กระโดดปิดลงไปเสร็จแล้ว ถ้ามันจะปิดกลับมาได้ มันจะต้องมาปิด volume เดิมนะครับ หมายว่า มันจะต้องมาปิดที่มันเป็น gap เดิม คือระยะห่างเดิมนะครับ ต้องมาปิด gap ระยะเดิม แสดงว่าตัวนี้ปิด gap ระยะเดิม ราคาก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปทำกำไรกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขา มีความมุ่งมั่นในการที่จะชำระหนี้แล้วก็ชำระด้วยตรงถูกต้องตามจังหวะ ก็อันนี้คือตัวอย่างที่ดีถือว่าน่าเชื่อถือใน Prime นะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็เลยดีดกลับขึ้นมานะครับ MACD ก็ดีดกลับขึ้นไป RSI ก็ชี้กลับขึ้นไป แล้วก็ ADX ก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น DI ลบนะครับ เพราะฉะนั้นราคากำลังกลับขึ้นมา โอกาสที่จะทำราคากลับขึ้นมาที่ราคา 0 1.37 ก็เป็นโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็คือ จะค่อยๆทำกำไร sideway กลับขึ้นไป ตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีอะไรครับ เพราะว่าเขาอยู่หลุด เส้นกรอบ linear regression ตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่หลุดก็คือเขาจะค่อยๆ กลับเข้าไปอยู่ในกรอบ แล้วจะ sideway อยู่ในกรอบก่อนที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเริ่มต้นที่ทำกำไรในช่วงจังหวะนี้นะครับ แต่ว่า คือถ้าหลังจากนี้ราคามันอาจจะย่อตัวลงมาอยู่ที่เส้น linear regression นะครับ ท่านต้องระมัดระวังนะครับ ท่านจะเข้าไปเป็นชาวดอย แต่โดยแท้จริง มันจะต้องใช้เวลาประมาณสัก 2 อาทิตย์ราคาจะค่อย sideway กลับขึ้นไป ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เตือนด้วยความหวังดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ก็ทำไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน อันนี้คือหุ้นแรกนะครับคือ Prime นะครับ มาที่ SIRI นะครับ วันนี้บวกขึ้นไปถึง 0.04 ถือว่าเป็นจังหวะจบหรือยังนะครับ เพราะว่า 3 เดือนก็ลบไป 12% 1 เดือนก็ลบไป 11 แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 0.59 PE 4.32 นะครับ PE น้อยนะครับ แล้วก็มี yield ตั้ง 0.50 มี EPS น้อยทีเดียว 0.19 นะครับ แล้วก็มีการปันผลเพียง 0.10 ดูกราฟกันนะครับว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ จังหวะ rebound หรือยังนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะ ดูเหมือนจะ rebound เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จากที่เราเรียนในท่านทราบว่าจังหวะของการ turnaround หรือ rebound ราคาคือลักษณะของ 3 ตัว แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อวานนี้มันไม่สามารถที่จะเป็นแท่งเทียนสีเขียวได้ มันเป็นแท่งเทียนสีแดง แต่ว่าในแท่งเทียนสีแดงมันยังคงปิดเหนือกว่าตัวเดิมนะครับ คือมันปิดเหนือกว่าของเมื่อวันซืนวันนู้นนะครับ 3แท่งเทียนให้เราดูตรงนี้นะครับว่ามันจะกลับมาได้หรือเปล่า เผอิญว่า 3 แท่งเทียนตัวนี้มันปิดเหนือกว่าแท่งเทียนตัวนี้นะครับ ตัวเล็กเนี่ยปิดเหนือกว่าแท่งเทียนตัวนั้น เพราะฉะนั้นแสดงว่าราคามันก็ turnaround นะครับ วันนี้ก็เลยเห็นราคามัน rebound กลับขึ้นมา เพราะราคา rebound กลับแบบนี้นะครับ แต่ว่า volume ยังคงเป็น volume ขายนะครับ ยังคงไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราดูแบบนี้สามารถที่จะทำกำไรต่อไปนะครับ เก็งกำไรเข้าเก็งกำไรไว้ได้เลยนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ linear regression สูงสุดนะครับ ก็เห็นได้จาก MACD sideway กลับขึ้นไป RSI sideway กลับขึ้นไป แล้วก็ ADX ยืนอยู่เหนือ DI ลบ แล้วก็ DI บวกนะครับ ถือว่าราคากลับขึ้นมา เหมือนกับจังหวะที่เราเรียนให้ท่านทราบว่า เงินบาทดิจิตอลกำลังจะได้นะครับ เข้าครอบครองแล้วก็จะได้สิริก็จะได้ความน่าเชื่อถือกลับมานะครับ แล้วก็ทำกำไรเพราะว่า ตัวที่จะทำกำไรให้กับสิริก็คือตัว XPG นะครับที่ XPG ก็ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับ เงินดิจิตอลนะครับของรัฐบาล แต่ว่า เรามันก็ไม่มีใครเชื่อนะครับ แล้วก็ ดูแนวโน้มราคาก็เริ่มกลับขึ้นมาหลังจากที่ จะมีโอกาสที่จะเห็นเงินบาทดิจิตอล10,000นะครับ สำหรับ XPG นะครับราคาก็ดีกลับขึ้นไปถึง 0.05 นะครับ ดีขึ้นไปเยอะกว่าสิรินะครับ ราคาก็ต่ำกว่าสิรินะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะให้เก็งกำไรนะครับ อย่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ กลับไปดูจังหวะของการทำเงินนะครับ คือกราฟเป็นอย่างไรนะครับ ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ ตัวนี้นะครับสำคัญคือเขาจะต้องผ่านเส้น2ร้อยวันก็คือ 1.23 ให้ไปให้ได้นะครับ ถ้าเขาไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ ราคาจะย่อตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ถามว่า ราคาช่วงนี้ ถือว่าผ่านหรือยัง ก็ยังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าราคายังต่ำกว่าเส้น2ร้อยวัน ตัวนี้ทางที่ดีถ้ามันจะวิ่งขึ้นไปและ sideway ขึ้นไปได้ มันจะต้องทำกำไรเหนือเส้น2ร้อยวัน แล้วก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ แต่ในจังหวะนี้เราจะเห็นว่าจังหวะของ MACD ก็กำลัง จะยืนอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น Zero แล้วก็ MACD RSI ก็กำลังจะ sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นจังหวะที่ดีตรงที่volume เป็นสีเขียวมีนัก มีการซื้อมากกว่าการขายนะครับ แล้วก็ ADX ยืนอยู่เหนือ DA ลบก็ถือว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นราคาก็กำลังจะปรับขึ้นไป แต่ตอนนี้ ยังห่วงอยู่ว่าจะขึ้นไปยืนเหนือเส้น200วันได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่สามารถยืนเหนือเส้น200วันได้ เขาจะ sideway down ลงมา ก็เราก็ต้องจับตาดูนะครับ ก็มันอาจจะเป็นจังหวะที่ให้เทขายนะครับ คือเขาดีดตัวกลับขึ้นมาเพื่อให้เทขาย เพราะว่าเขาจะลงต่อนะครับ อันนี้เราก็จะเชื่อไม่ได้นะครับ ท่านก็ต้องดูจังหวะของ MACD หรือจะดูจังหวะของ RSI ให้ดีนะครับ ถ้ามันยังคงชี้ขึ้นราคาก็ยังคงจะ ปรับตัวดีดขึ้นไป แต่ถ้ามันดีดขึ้นไปแล้วไปชนเส้น200วัน มันพุ่งไม่ข้าม มันก็จะย่อตัวลงมานะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ 2 3 ตัวแล้วนะครับ มาที่ TTB นะครับ TTB ตอนนี้ก็ บวกขึ้นไป 0.02 นะครับ อยู่ที่ 1.7 นะครับ ราคา TTB ก็เป็นที่น่าเชื่อถือแน่นอนว่าราคา sideway ขึ้นไป เราเห็นได้จาก 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 8.9% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ ลบไป 1.17%แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาเสมอตัวนะครับกำลังจะพยายามดีดกลับขึ้นไปนะครับ ไปดูการเคลื่อนที่ของราคาจากกราฟ ก็เห็นว่าเป็นจังหวะที่จะค่อยๆ sideway ที่จะเลือกข้างนะครับ ตอนนี้ราคาของ Bollinger Band บีบตัวเข้าไปหากันนะครับ บีบเข้ามากันเสร็จ ถ้าราคายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันจะเลือกข้างขาขึ้น จะทำกำไรให้กับท่านนักทุนนะครับ แต่ดูโดยรวมนะครับ ราคา sideway up ขึ้นไป ถือว่าสวยงามเข้าเก็งกำไรได้นะครับ ดู MACD sideway ด้านข้างถึง sideway up RSI ชี้ขึ้น sideway up ขึ้นไป ราคาก็ค่อยๆ ปรับขึ้นไป แล้วก็แต่ว่าตัว ADX นั้นต่ำกว่า DA ลบนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันยังไม่พุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องอดทนรออีกนิดนึง ให้ราคายืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แสดงว่าราคายืนยันจะเป็น sideway up ขึ้นไป ก็ต้องพิจารณาไปทีละอย่างทีละอย่างนะครับท่านนักลงทุนครับ พอพิจารณาว่าราคาเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็พิจารณาว่าเส้น RSI เลย 50 หรือยังนะครับ เลยขีด 50 หรือยัง ถ้าเลยขีด 50 ได้ แล้วMACD sideway ขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้น Signal ได้หรือยัง ถ้า 2 ตัวนี้ผ่านราคาก็จะสวิงกลับขึ้นไป นี่คือจังหวะของการ ทำกำไร แล้วก็นำกำไรมาให้กับท่านนักลงทุนนะครับ นี่คือ TTB นะครับ ถัดมาตัวที่ 5 ของวันนี้คือ CV นะครับ CV ก็เป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ วันนี้ก็พุ่งขึ้นไปถึง 0.06 นะครับ อยู่ที่ 0.85 นะครับ บาทนะครับ ก็เป็นจังหวะอันดีนะครับ เพราะว่า 3 เดือนลบไป 42% นะครับ 1 เดือนก็ลบไป 19%ถือว่าลงอย่างรุนแรงนะครับเป็นถึงจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นมาในอาทิตย์ล่าสุดบวกอยู่ 3.66%นะครับ ไม่มี PE ไม่มี yield ไม่มีการปันผล EPS ติดลบอีกต่างหากนะครับสำหรับตัว CV ก็ต้องไปดูจังหวะของเขาเป็นจังหวะอะไรนะครับ ถามว่าถ้าดูจากนี้ก็จะเห็นว่าเป็นจังหวะขากลับคืนขึ้นไปนะครับ จากตรงนี้เราจะเห็นว่ามี parabolic SAR จุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง ถือว่ายืนยันว่าเป็นขาขึ้น ราคาก็จะค่อยๆเลือกข้างขึ้นไปที่ฝั่งเลยกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็จะไปที่ด้านบนนะครับ ถ้าถึงตรงนี้ถ้าถึง linear regression ตรงนี้มันต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่อเปลี่ยน trend ตอนนี้ trend sideway down ให้เป็น trend sideway ถึง trend sideway up ขึ้นไปนะครับ ในการเปลี่ยน trend CV ตัวนี้โอกาสก็จะกลับขึ้นไปที่ใกล้ๆ 1 บาทนะครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเพราะ MACD กำลังยืนอยู่เหนือเส้น Signal แล้วก็กำลังจะกลับขึ้นไปที่เส้น Zero แล้วก็ RSI ก็กำลังจะกลับขึ้นไป ที่ 39 ไอ้ที่เส้น 40 ถ้าไปที่ 50 ได้เมื่อไหร่ ราคาจะดีดกลับขึ้นไปอย่างสูงอย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นจังหวะขาขึ้นเพราะว่า ADX ยืนอยู่เหนือ DA ลบนะครับ ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วทำกำไรกับท่านนักลงทุน นี่คือหุ้นขนาดเล็กที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าในจังหวะก่อนที่มันจะขึ้นไปเนี่ย มันตัว RSI เนี่ยมันอยู่ที่ 39 มันต้องรอก่อนนะครับ มันจะไม่ขึ้นไปทีเดียวนะครับ มันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ มันจะค่อยๆราคาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเห็นว่ามันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เรียนด้วยความ จริงใจแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนถ้าชอบนะครับ กรุณากด ถูกใจกดแชร์กดสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ก็จะมีโอกาสได้รับฟังแล้วถ้าเกิดท่านอยากจะได้คำตอบคำถามใดๆนะครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามา เราจะตอบให้กับท่านได้อย่างกระจ่างอย่างที่ตอบให้ท่านนี้ในคลิปนี้ให้กับท่านนักลงทุนที่ตอบคำถามเข้ามานะครับ ถามคำถามเข้ามานะครับ เราก็จะเรียนให้ท่านทราบ อย่างสุดใจนะครับ ก็ด้วยความเคารพนะครับ ยังไงอย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจ กด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็สำคัญคือต้องสมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปดีๆถัดไป สวัสดีครับ
Stock Bangkok Channel ไม่แนะนำให้ท่านเชื่อหรือเชิญชวนให้เชื่อ และลงทุนกรุณาใช้สติสมาธิในการรับชมขอบพระคุณมากครับ
Give it to me like.